พร้อมแล้วจ้า เชิญจ้า พบกับ มะเดื่อฝรั่งลูกอะไร
ใหญ่
พันธุ์จินโอเฟน โชว์ลูกใกล้ๆกล้องหน่อยสิ นี่ เอาเคี้ยวแรงๆ เคี้ยวแรงๆ
อร่อยมาก
เคี้ยวแรงๆ ง่ำ โอ้โห โอ้โห ไหนพาดูไส้มาหน่อยสิ อื้อหือ กินรัวๆเลยเหรอ นี่ ถูกใจไหม ถูกใจ ไหนโชว์คำใหญ่ที่สุดดิ งบ โอ้โห นกยังอายนะฮะ อีกที ไหวไหม ไหวไหม อุ้ย ยิ้ม
เบ้าใหญ่เท่ามือลูกเลย
โอเค ช็อต สะใจจริงๆ เอาหมดแล้วช็อตต่อ ไปยัง ไปยัง
ไฟเยอะมากลูก
โอ้โห เปรี้ยง เปรี้ยงเลย เดี๋ยวอีกกี่ลูกที่ต้นนะอีกเยอะไหม เยอะแยะเลย
เยอะ น่าจะไม่มีลิงเก็บไปกินก่อนนะ
ไม่มีหรอก ถ้าลิงมาเดี๋ยวจะไล่มันไป บอกว่าเด็กชอบกิน ห้ามมาแย่ง
มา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 
อือหือ ช็อต อือหือ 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 อืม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  ช็อต เปรี้ยงเลย เปรี้ยง ช็อต
ไฟเยอะมาก มี มีเม็ดไม่รู้จะนับอันไหนก่อนเลย
รีวิว รีวิว หวานไหม หวานด้วย นุ่มไหม
นุ่ม
รสชาติมันเย็นไหม เย็นเย็นหรือเปล่า
อ่ะฮะ อือฮึ
อื
อือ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 
ม อุ้ย ช็อต ช็อต เอาสอยช็อตดิ
อือ อืออืออือ
อุ้ย พรีเซนเตอร์ ช็อต ไหนหมดยังลูกใหญ่ๆที่เห็นเมื่อกี้
เกือบเลย
ว้าว หมด ใกล้แล้ว ใกล้จะสำเร็จ อือหือ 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 ช็อต ติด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 
อือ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 
เออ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  ช็อต อือหือไหนหมดแล้วดูสิ
อืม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 
เหลือแต่ขั้วแล้ว เยี่ยมมาก โอเค ขอบคุณค่ะ สำหรับการรีวิวจากน้องเอี้ยม นี่คือผลงาน โอเค